สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มโรงงานครับ กับการเกษตรนะครับ วันนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นนาข้างๆครับเพื่อนๆนาข้างๆทำก่อนเขาเลย ติดกับสวนผมนี่แหละครับเพื่อนๆดู เขียว เหลืองละ เกี่ยวได้ที่นี่เกี่ยวได้นะครับ อย่างเงี้ยน้ำหนักดี แต่สิ่งที่เจ้าของนาเจอนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูน้ำครับเพื่อนน้ำเยอะขนาดนี้ไปเกี่ยวไงครับเพื่อนก็น่าเห็นใจนะครับ ชาวนา จังหวะไม่ดีครับ เจ้านี้ ถ้ารอน้ำลดก็ข้าวกรอบนะครับ ไม่ได้น้ำหนักนะครับ และราคาก็ถูกนะครับช่วงนี้ เห็นใจครับเห็นใจ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ